เกลียดและน่ากลัวที่สุดก็คือคู่สามีภรรยาเอาคืนซึ่งกันและกันอันนี้น่ากลัวมากต่างคนต่างฝ่ายต้องรู้ความรับผิดชอบของกันและกันที่มีภาระร่วมกันก่อนผู้ชายต้องทำผู้หญิงต้องทำสามีทำภรรยาก็ต้องทำเพราะท่านคือหุ้นชีวิตรู้จักหุ้นชีวิตไหมเหมือนเราหุ้นสตังกันน่ะเป็นเจ้าของร้านร้านเดียวกัน ก็แปลว่าวันนี้เวลาเราทําอะไรก็ตามนี่อีกฝ่ายหนึ่งทุกเราทุกด้วยทําไมอ่ะก็หุ้นกันมึงเจ๊งก็กูก็เจ๊งเพราะร้านมึงกับร้านกูร้านเดียวกันเราหุ้นกันคนละครึ่งของมึงแสนของกูแสนก็แปลว่าถ้าพังพังด้วยกันเราต้องคิดอย่างนี้ก่อนเรามีพรราระร่วมกันก่อนนะอ่าแบ่งพรราระนะต้องรับผิดชอบร่วมกันก่อนในเบื้องต้นอยากจะสร้างครอบครัวมุกงมิน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ในหลักการของศาสนาอิสลามเขาบอกว่าหน้าที่ร่วมกันระหว่างสามีภรรยาเนี่ยไอหุ้นชีวิตเนี่ยขอโทษนะปรุงเปรอความสุขกันด้วยรักษาน้ําใจให้เกียรติกันหน่อยเรานี่อยากจะให้ภรรยาให้เกียรติเนี่ยให้เกียรติเขาก่อนภรรยาก็อยากได้รับความไว้วางใจจากสามีเนี่ยไว้ใจเขาบ้างให้เกียรติเขาบ้างอย่าดูแคลนน้ําใจซึ่งกันและกัน ฝ่ายหนึ่งเขาผิดพลาดต้องรีบอดทนแล้วให้อภัยทันทีเพราะเขาคือหุ้นชีวิตแปลว่าถ้าไปดาทอไปสร้างความเจ็บปวดเล่าฉาห้กับเขาเขาเจ็บเราต้องคิดว่าเราเจ็บใช่อย่างนั้นไหมถ้าเราคิดว่าตรงนี้เราไม่มีอย่าคิดว่าสร้างครอบครัวแล้วเป็นครอบครัวมุมินเดี๋ยววันหน้าการสอบสวนของอัลลอฮ์มันจะเป็นบารกาลลฮี oh อะไรบารกาลลฮีคุซอมะ แปลว่าเป็นบุคคลที่เอาคืนกันแล้วคนเอาคืนนะ่ะไม่ใช่ศัตรูนะ่ะแต่เป็นสามีเอาคืนภรรยาภรรยาก็อยู่เอาคืนสามีไอบบ้บางเบาใบใบซอกคูเข้าสวรรค์ก่อนและบัดเดินอย่างเร็วเลยเข้าเมียกระชากอยู่นี่แขนไปอย่างกับพี่มากขาเลยแหละมันเย่อเราออกมาจากประตูสวรรค์รู้เปล่าว่าประตูสวรรค์มีแปดบานประตูนรกมีเจ็ดเองแล้วสะพานสีรอดเนี่ย นบีเล่าให้เราฟังต้องเชื่อตามนั้นมันเล็กอัดดัก,กูมีนชาชาโรตีว่าอัด,ดูมีนาไซฟีเล็กกว่าเส้นผมผู้หญิงและมันคมกว่าใบมีดโกนคมกว่าดาบฟาก้านาะมิสลามูซามันเหมือนใบมีดโกนเลยเราดูทางคมใบมีดโกนนั่นคือสะพานสีรอดแล้วกูจะเดินยังไงวะเนี่ย มันไม่ได้เดินด้วยเท้ามันเดินด้วยอามาลันด้วยความดีอามัลบานเหบานเหาอัมมัลล์อินชาอัลลอฮ์ทำอัมมัลให้แรงๆของไหนที่จะทําให้เราพุ่งพุ่งวิ่งผ่านสะพานสีรัตลมสตุสกะิกีนเอาไ้เยอะนี่กูสาวิ่งอย่างเร็วเลยพี่มากขามันเยออออกหันไปดูเนี่ยนี่ฮะดีษนะผลปรากฏว่าเมียกูไอ้นาค ไอ้น่าเยอะแม่กูจะเข้าสวรรค์อยู่แล้วนะมันเยอะบารกาลโลฮีนักเรียนปอนเนาะเนี่ยเวลาอ่านหนังสือไซรุสซาลีกินหรือจะอ่านเซียรุสซาลีกินไม่ว่าการเล่มที่สี่ไปอ่านดูอิมามกอซาลีได้บอกในหนังสือลูบับเป็นหนังสือที่ยอ่อหนังสืออหายาอุลุมิดีนเอาไว้เนี่ยเขาจะบอกเรื่องนี้ไว้เลยว่าน่าเกลียดและน่ากลัวที่สุดก็คือคู่สามีภรยาเอาคืนซึ่งกันและกันอันนี้น่ากลัวมาก อืถ้าคนข้างประตูบ้านคนข้างบ้านเอาคืนเรายังไม่น่ากลัวเท่ากับภรยาเอาคืนสามีเลยให้เกียรติกันหน่อยไว้ใจกันหน่อยเพราะเขาคือหุ้นชีวิต